วิ่งกลับไม่ทันท่านผู้ชม สุพัฒน์วาลีนะคะเรือลำหน้ากองพี่กัปตันโบกไม้โบกมือให้ตุ้มขอบคุณมิตรภาพแห่งสายน้ำนะคะ สามหัวเรือลากจูงค่ะ ดึงสามเรือโป๊ะนะคะแต่เป็นถ่านหิน คุมประเต็นไม่แน่นหนาเปิดระบายความร้อนได้นะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำ แม่น้ำป่าสักนะพ้นแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วท่านผู้ชม หันกล้องไปทางเรือหัวเรือลากจูงภาพจะย้อนแสงสักหน่อยนะคะ ถ้าเป็นถ่านหินจะเปิดประเต็นระบายความร้อนแบบนี้ท่านผู้ชม ส่งท้าย ส่งท้ายลำนี้นานๆจะได้เห็นสักทีนะคะท่านผู้ชม จะอ่านชื่อเรือให้ชมไม่รู้ว่าจะได้เห็นไหม ตัวหนังสือเล็กจัง <laughs> นานๆจะได้เจอบางทีเขาก็ดึงหน้านะปีที่แล้วดึงหน้านะคะ อ่าเสียงนุ่มมาก โอ้ปลดเชือกออกมาหนึ่งลำท่านผู้ชมสามหัวเรือลากลดเหลือสองหัวเรือลากนะคะปลดเชือกออกมาแล้วนะคะ เหลือสองลำวิ่ง กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ทำไมมาสามมาสามเพื่อช่วยกันเอาเรือโป๊ะเข้าสามแยก น้ำวนนะคะ ออกไม้บกมือให้ตุ้ม <laughs> ขอบคุณมิตรภาพนะคะ เอ๊ะไข่หน้าบกไม้บกมือให้ตุ้ม <laughs> <laughs> พรปิยะ น้องสุภาพร เอ <laughs> น้องสุภาพรและสามีนะคะ โอ้เปลี่ยน เปลี่ยนเรือ เปลี่ยนเรือจำไม่ได้เลย พรปิยะเก้าสิบเอ็ดนะ มาขับลำนี้ ตุ้มจำไม่ได้เลย <laughs> จำน้องไม่ได้นะคะ ขอบคุณมิตรภาพแห่งสายน้ำอีกเช่นกันนะคะพี่ชาวเรือ เจอตุ้มก็โบกไม้โบกมือทักทาย อาจจะไม่เคยบางท่านไม่เคยคุย อย่างใกล้ชิดนะคะ แค่โบกไม้โบกมือให้กันนี่ก็ดีใจมากๆแล้ว ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ สิ่งดีๆที่มอบให้ตุ้มนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ถ่ายสวยบ้างไม่สวยบ้าง บางโอกาสก็วิ่งมาถ่ายแทบไม่ทันก็มีนะคะ ขอบคุณมากๆ ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ น้ำขึ้นนะน้ำขึ้น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ไปละค่ะ